เป็นคลังของโรคนะคะ เป็นโรคกรดไหลย้อน กระเพาะอาหาร ภูมิแพ้ และก็เม็ดเลือดขาวต่ำ แล้วล่าสุดก็คือมาเป็นมะเร็งไทรอยด์ระยะสุดท้ายนะคะ
เคยป่วยเป็นโรคมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกระยะสามนะคะพูดถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเป็นล้านเหมือนกันนะคะ ที่ที่รักษาทั้งหลายแผนนะคะ
ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะ ที่หมอบอกว่ารักษาไม่หายต้องกินยามาตลอดชีวิต เป็นมามากกว่า สามสิบ ปีค่ะ
เริ่มแรกคือกรดไหลย้อนหายไปนะ กระเพาะอาหารหายเพราะว่าเราปัดน้ำต้นกล้วยกินทุกวัน เอาระดับเม็ดเลือดขาวตีขึ้นมาดี ภูมิแพ้จากที่เราเนี่ยเขาป่วยก็ป่วย เขาไอแล้วก็ไอนะ ขี้มูกก็ไหลฟาดฟาด หายไป ตอนนั้นไม่ได้นึกถึงมะเร็ง คือมะเร็งนี่ไงก็ตายอยู่แล้วไม่เป็นไร ไม่ได้มีภาระอะไร พอผ่านไปหกเดือนนะคะ หมอให้ไปตรวจมะเร็ง ปรากฏว่าค่าไทรอยด์ของคำว่ามะเร็งระยะสุดท้ายของเรามันหายไป
ปฏิบัติไปสามเดือนก็หายป่วยอะค่ะ
สี่ถึงห้า เดือน ร่างกายนี่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ